เอาล่ะโอเคนะครับกลับมากันอีกครั้งนะครับกับผมนอย Lafaello นะครับ อันอันที่จริงที่ผมไม่คิดนะว่าต้องมานั่งกับกับต้องเออเดี๋ยวต้องกลับมา cast เกมนี้อีกรอบเนี่ยไม่คิดจริงๆอันเนี่ยพอดีมีคนเขาขอมาครับว่าอยากจะดู Free Battle นะบอกเฮ้ยพี่เล่น Free Battle ให้ดูหน่อยดิอ่ะมันก็ต้องจัดไปหนึ่งดอกนะครับตรงนี้อันที่จริงคิดว่าจะจบแล้วนะกับไอเกมนี้แต่ว่า มันก็ไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ อันนี้ครั้งแรกเนี่ยอู้อะไรเนี่ย นี่เงินเหรอเนี่ยอ้าวเอ้ยเดี๋ยวตอนแรกคิดว่าให้เลือกตัวซะอีก อ่าอย่างนี้ก็หวานสิครับเล่นอย่างนี้ แน่นอนครับสกายเอ่อ Striker หนึ่งอันน่ะอ่าไรเฟิลหนึ่งกระบอก แล้วก็ Killer Seven อ่าฮะแล้วก็ Red Nine อ่าฮะ นะครับระเบิดเราเอ่อเราควรจะตุนเอาไว้สักประมาณสิบลูกนะครับตรงนี้อ่าระเบิดแสงไม่จำเป็นครับตุนระเบิดไฟดีกว่าอ่าไอเชีย นี่เลยจัดเลยแต่ยังไงเราก็ต้องเน้นไปที่ herb นะครับเพราะมันสำคัญมากสำหรับเกมนี้แน่นอนครับว่าเงินเรามีเยอะเราไม่ต้องห่วงครับแม่งกดรัวๆเลย เพิ่งจะเพิ่งจะเข้ามาครั้งแรกนะครับเออเออรู้สึกที่เมื่อกี้จะบอกไปแล้วนี่ครับอาช่างมาครับตอนนี้คนมันคึกจัดครับเขามือสามีคนแบบขอมาก็ต้องอู้ เกาะอืม เฮ้ยไหนๆก็ไหนๆแล้วซื้อ rare herb อวดดีกว่าเงินแม่งเยอะแม่งซื้อทุกอย่างเก้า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 อ่ะมันต้องคิดมากอะกดไปเลยนะครับตรงนี้ นี่จ้ะโอ้โหกดไปเลยกดไปเลย เนี่ยมันมันสมเป็น free battle จริงๆอันนี้เฮ้ย ก็ซื้อชุดเกราะรัวๆก็ได้สิอ่าฮะดูมันก็ยังเหลือเงินอยู่อีกตั้งเยอะอะแต่ปืนเราไม่เอาครับเราไม่เล่นกับปืนนะครับ อ้าว อ่าไหนๆก็ไหนๆแล้วอืมเรื่อง handgun ไว้อ่าซื้อมาสะสมอ่ะอ่าฮะ ซื้อสะสมทุกอันไปเลยอ่าฮะ นี่อ่ะล่ะ แล้วไงต่อ พอซื้อเสร็จก็ cancel สินะใช่เปล่าวะ นี่เลือกด่านด้วย back to title ไม่เอาอ่ะ เราต้องนี่เลือกอันนี้เลยโหคลาสสิกครับเล่นแบบคลาสสิกเริ่มต้นเกมครับฉากนี้ มัน free battle ยังไงวะมันก็ เออมัน free battle จริงด้วยเว้ยเดี๋ยวเดี๋ยวต้องเลือก Red Nine เซอ่ะฮะเพื่ออื่นแล้วแค่ซื้อมาแบบว่าเป็น อะไรที่ basic มากหนึ่งโอ้หนึ่งนัดตาย หนึ่งนัดตาย อ่าฮะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่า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  เดี๋ยวอืม ได้ handgun อีกสิบนัดแม่งกระสุนแม่งล้นแล้วมั้ง โอ้อืมนี่หลบไม่พ้นหรอก ข้าเห็นเจ้า ไม่ต้องไปเปิดหีบครับ save ไว้เพื่อตอนหลังครับ ในแคปตรงนี้เออนอนหลับไปซะอ่าฮะ โอ้ต้องของด้วยไม่เก็บครับอือหือ หวังว่าหีบคงไม่หายไปไหนนะ อ่าโอเคตรงนี้อื อหันหลังหันหลังอ๋อ ขณะนี้นี่เราแบบเป็นอะไรที่สุดยอดมากกันนาย แหมเราแชร์บนระดับสูงยิงพวกพวกเกย์นะอ่ะ พวกมันทำกับผู้หญิงขนาดนี้เชียวเหรอ อืม เอาลงไปข้างล่าง จะเป็นตัวอะไรข้าก็ไม่กลัว เฮ้อในตู้นี้มีของที่ไม่น่าไว้วางใจอยู่แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับตรงนี้ โอ้โห เฮ้ย ไหนๆก็ไหนๆแล้วเดี๋ยว cast นี่ไม่ครบทุกด่านเลยดีกว่าแม่งจะได้จบไปเลยเกมนี้เออจะ cast แบบว่า ไม่ให้ไม่มาถามเลยครับเฮ้ยพี่ cast ตรงนี้ดูหน่อยดิพี่ cast ตรงนี้ดูหน่อยดิจะให้เกมนี้มันจบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย part นี้ นะครับ มันต้องจบครับมันมันไม่จบนี่มันจะอยู่ไม่ได้เนี่ยอันเนี้ยอ่าจะเป็นตัวอะไรผมมาเราก็ไม่กลัวครับตรงนี้แล้วว่าแต่เสียงดนตรีในเกมมันเบาไปหน่อยหรือเปล่าอีกนิดดีกว่า อ่าโอเค อืม อ่าแม่งมาแล้ว เฮ้ยเดี๋ยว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 โอ้โหต้องเลือกปืนที่แรงสุดในเกมเลย อืมสักดอกหนึ่งโอ้โหถึงกับ มีเงื้อครับโดนเข้าไปดอกนี้อืมไรเฟิล อืออู้ อืม เย่ชนะแล้ว stage clear มันไม่ได้ครับมันต้องต่อครับแม่งจะเอาให้ครบทุกด่านเลยวันนี้ไหนๆก็มาถึงจุดนี้แล้วนะครับตรงนี้ ลายต่อไปเป็นด่านไหน เอาเลยรีบมาอย่ามาเสียเวลา สี่นาทีก็ผ่านแล้วเป็นอะไรที่ basic มากเลย อ๋อฮะ Free battle free mode ต้องเรียกว่า free mode สินะเตรียมตัวให้พร้อมเหมือนเดิมครับซื้อทุกอย่างอย่างละหนึ่ง ปืนซื้ออย่างละหนึ่ง ส่วนตั้งแต่ตอนนี้ไปปุ๊บแม่งซื้อเก้าเก้าเก้าทุกอันครับมันเป็นอะไรที่ง่ายมากมันเป็นอะไรที่แบบว่า มันไม่ใช่อะนะครับตรงนี้ มันไม่ใช่ free battle มันคือการทรมานพวกเกย์เล่นแล้วก็ผ่านด่านแบบประชดโลกนะครับตรงนี้แหมมันมือมันมือกดแล้วมันมือจริงๆเลยตรงนี้ ถ้าคนไม่รู้เนี่ยจะคิดว่าผมใช้สูตรโกงได้นะครับแต่มันไม่ใช่นะครับมันไม่ใช่ อ๋อฮะอ๋อฮะ อ๋อฮะ น่าจะถือปืนคู่ได้นะเนี่ยไหนก็ซื้อปืนซ้ำกันได้แล้วอะ เนี่ยเจ๊ะ ด่านต่อไป เนี่ยจ๊ะ เดี๋ยวเลือกปืนก่อนอ่าเอ้ยยิงไปกดยิงไม่ทันเมื่อกี้นี้ เอ้ยเออจริงๆด่านนี้ตอน cast นี่รู้สึกว่าตอนนั้นจะเกลียดมันมากเลยในด่านนี้ เออมันมีที่กีดขวางเยอะอะแล้วเราก็เดินไม่ค่อยสะดวกต้องเดินแบบ แบบนี้แบบนี้เห็นไหม มันเดินลำบากเว้ยดูไม่ค่อยถนัดสายตาแต่ก็ไม่เป็นไรครับตรงนี้ อาเชื่อ ร้อนหรือไงไม่ยอมใส่เสื้อใส่แต่กางเกงตัวเดียวกางเกงดำด้วย ไอ้กางเกงดำไอ้กางเกงดำเออ ชุดเกราะกูได้มานี่ไม่ได้ช่วยอะไรเลยละ เรามีเลือดอยู่เท่าไหร่นั่นน่ะดู มีเปอร์เซ็นต์เลือดบอกไหมเนี่ยเลือดหนึ่งร้อยเหรอ บึ้ม เอ้ย นี่รอดด้วยเป็นไง เฮ้ยไม่น่าเชื่อมันไม่ตายอือหือเนี่ยแปร่ นะครับตรงนี้แปร่เออ อ่าฮะอัดหน้ายิงยิงฮะมันเป็นไม่สนใจเรามันไม่ได้เลยเฮ้ยเดี๋ยวจะมีบอสให้เราสู้ไหมเนี่ย เออ มันต้องมีบอสที่สู้ดิไม่งั้นมันไม่สนุกนะเนี่ยเกมแบบนี้ต้องมีบอส อ่า เออว่าแต่พอมา cast เกมแบบพอมา cast เกมไบโออย่างนี้แล้วโอ้โหถึงจะเป็น Hazard หรือไงก็ตามมันไม่สำมันไม่สำคัญครับรู้แค่ว่า ความรู้สึกมันอยากกลับไป cast Resident น่ะโอเคครับ ความรู้สึกมันใช่ตอนนี้ จะมีบอสที่สู้ไหมเนี่ยน่ะ แน่นอนครับว่าเราต้องเลือก ไทเกอร์ยิงแม่งเอ้ยยิงไม่ถึงว่ะไม่ต้องไรเฟิลสินะถึงเปล่าเอื้อถึงแต่เราก็รับ damage จากลูกระเบิดในตำนานของมัน อ้าว เฮ้ยเฮ้ยกดคีย์บอร์ดไม่ติดอ้าว เอื้อ bug เกม อ้าวกดติดแล้ว เฮ้ยยิงปืนไม่ได้เกิดอะไรขึ้นโดน bug เกม อ๋อไม่ bug เกม bug เกมอ้ากดอะไรไม่ได้เลย แต่เก็บของได้ว่ะเออตลกดีเหมือนกันตรงนี้ มาไปครับต้องรีบวิ่งออกจากที่นี่ให้ได้ครับเพราะโดน bug เกมไปแล้ว ตอนนี้เราผมไม่สามารถโจมตีใครได้นะอือหือ แกมาขวางทางเขาเออ เยสไปได้แล้ว อ่ากดได้เหมือนเดิมนะครับเมื่อกี้นี้กดไม่ได้ไม่รู้เหมือนกันเป็นไร นะครับ ไม่เป็นไรครับตรงนี้นี่ใช้ Killer Seven คิวแม่งเลยกระสุนกูเยอะ น่ะใครทักสกายมาวะกำลังมันๆเลยแม่ง ใครแม่งทำเสียเรื่องวะเออ กึ่งสักทีหนึ่งตาข้างบนนั่นแหละโอ้โห น่ะอะไร นี่ ถึงจะรู้นะครับว่ามันกดค้างได้แต่ว่ามือมันไปครับไม่กดรัวๆไม่รู้เหมือนกันเป็นอะไรในคลิปเวลาเล่นเกมคือมันต้องกดรัวๆอ่าไปเห็นรูแล้วก็ต้องกดแซดรัวๆเออ แน่ตรงนั้นมีอะไรอีก เออกดแซดอันนี้กดค้างนะครับผลไม่ต่างกันมากครับ เออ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 อะไรอะไร เออ นอนหลับไปซะ นอนหลับไปหลับไปอะไรเอ่ยตรงนี้เอ้ยดีแซดเอออ่าไม่ทัน หรือเราก็ต้องเผชิญหน้ากับ คาเมนไรดอ ขอเอกเหรออือหืออืมอือ อืมอือแน่แน่แน่อึดอึดไม่ใช่อึดสิบักเกมอืม ไปครับจบ มันช่างเป็นอะไรที่แบบง่ายดายจริงๆ โอ้ ได้กุญแจมันแล้วเออเออไม่น่าเชื่อ มันส่งจูบมาใส่เราครับมันไม่ได้จูบเรามันแค่ส่งจูบมาใส่ความรู้สึกมันใช่เลยครับเมื่อกี้นี้มันสุดยอดมากเลยนายแล้วใครมาทักสกายมายังอยากรู้เลย เดี๋ยวค่อยไปดูครับเดี๋ยวค่อยไปดูตรงนี้เดี๋ยวตรงนี้เอาตรงนี้ให้จบก่อนครับเดี๋ยวค่อยไปดูว่าสกายใครทักมาน่าจะใกล้จบ map แล้วล่ะตรงนี้เนเจียตัวเอง อ่าไปเข้าประตูไป อ่าฮะ น่ะ เย้ได้เจอเขาโอ้โห เป็นบุญตาเหลือเกิน เออน่ะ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 เออโอ้โหเฮ้ยเฮ้ย ไม่ไม่มีทางหรอก เอ้ยเออไม่ อืมอืมโดนบักเกมซะเถอะ จะมีเซฟิรอนที่สู้ไหมเนี่ยไหนๆก็ไหนๆแล้วน่ะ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  เออ เออเออ ไม่เขาแกจะทำอะไรฉัน เขาเอออย่านะอย่าเข้ามา เออเอออืมอืม อะไร เดี๋ยวเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายเดี๋ยวกูตาย เอออ๋ออ๋อ อ๋อนอนหลับไปสิทำไมอึดอย่างงี้ ทำไมไปโดดน้ำตายซะ เออเออเออมาวัดกันว่าใครจะตายก่อนมันตายก่อนครับ อาเชีย เออ stage clear เออมาดูกันครับใครแม่งทักสกายมา ไอคุณนนท์ครับ ไอคุณนนท์มันทักมา ปล่อยเข้าไปครับเดี๋ยวค่อยไปด่าครับว่ากำลัง cast เกมอยู่ มาต่อตรงนี้ stage ต่อไป แน่เสียเวลาจริงๆเลยนะครับรอฉากมาตรงนี้เนี่ยนะครับ เออ อ่าอาเชีย free mode เตรียมตัวให้พร้อมจัดไป เออคอลเลกชันปืนสุดยอดอะไรอย่างนี้ เอ้ยเดี๋ยวลืมดู ลืมดูนี่แจ๊บเมื่อกี้นี้กดมันไปหน่อยไม่ได้ดูตัวเลขฝั่งขวาไม่ได้ดูฝั่งซ้ายเลย อืม โอ้โห แรงเฮอซื้อมาแม่งไม่ได้กดใช้เลยเอาจริงๆนะครับตรงนี้ ถ้าหากว่ามันไม่จำกัดว่าเลือดสูงสุดแค่สองร้อยนี่จัดเลยเนี่ยเลือดห้าหกร้อยอ่ะแบบว่าตูแม่งสุดยอดอ่ะ วิ่งก็ไปไม่ต้องกลัวอะไรเลยอ่ะอ๋อ อาเชีย คงประมาณนี้ละมั้งนะครับ อ่าโอเคไป ด่านต่อไป นี่ครับ แน่พึ่ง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 โอ้ติดพิษด้วย ไอ้ด่านนี้รู้สึกตอนนั้นนี่ตายไปหลายรอบเลยนะ เพราะว่าแรง herb เอ้ย herb หมด นะอือหือมันสู้มันสู้ ลือมันลือ มันลือ รีบไปดีกว่าอย่าให้มันเสียเวลานะครับตรงนี้อ๋อขึ้นบันไดไปแซ่ เออไม่เราติดกลับมาแล้ว ไหนจริงก็ขึ้นมาอือหือขึ้นมาขึ้นมา เดี๋ยวเดี๋ยวก่อน ปืน shotgun ยิงไม่กระจายเลยเว้ย เฮ้ยไม่น่าเชื่อ shotgun ยิงโดนผึ้งทีเดียวตายน่า เรารู้จุดอ่อนมันแล้ว รู้แล้วอุ้ยแต่มันก็หลบได้เออช่างแม่มัน เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเมื่อกี้ยิงทะลุ ยิงทะลุแล้วไม่รับ damage เมื่อกี้นี้อะไร เออ แล้วไงวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอยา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  อยากูยังไม่ตาย อืมเจ้าพวกนี้นี่ ชอบเล่นอะไรกับเราไม่รู้เรื่องจริงๆเลย เข้าตรงนี้ไปสินะ โอ้มีปืนใหญ่ด้วยโอ้โห ไอ ไอกระสุนแบบนี้นี่มันแบบเดียวกับล็อกแมนเลยไม่ใช่เหรอมีกระเมน เอ็กซ์ สี่อ่ะเออไม่มีปัญหาเรื่องลิขสิทธิ์เหรอขโมยแสงเข้ามาอย่างนี้เอ้ยลูกไฟเข้ามาอย่างนี้อ่ะนี่จ๊ะโอ้โหไม่โดนเราด้วย เออเออ เอาไปไปเลยเกนจิบินไป อ๋อฮะ อือหือ นี่เราอยู่ไหนเลยเนี่ย เอ้ยไอพวกลงพุง ไอพวกลงพุงกา นอนหลับไปซะ หีบหีบทองเราเอ้ย อะไร ไม่ได้ครับมาเจอหีบสีฟ้าที่ต้องเก็บนะครับเพราะว่าเผื่อมันมีกุญแจหรือว่ามีอะไรอยู่อย่างเงี้ยมันมันจะช่วยเราได้ครับ ตอนนี้เรามีกระสุนแล้วหกสิบสามนัดนะครับ ยิงเกมไม่เข้าเลยเว้ยเปลี่ยนไปใช้เลดไนดีกว่านะครับ อ้าวเข้าไป เจอใคร ไม่น่าเชื่อ เจอแบบนี้นี่ไม่ได้เลยต้องเอาอาวุธหนักสุดไปสู้นะครับไรเฟิลอ่ะไม่ไหวอ่ะ อืมยิงไม่โดนอะไรอะไรอะไรแกจะทำอะไร อืมมาวัดกันเลยดีกว่าใครจะตายก่อน มาวัดกันเลยดีกว่า เฮ้ยไม่น่าเชื่อเกะไอ้ยักษ์นี่จูบเป็นอืไม่ได้ครับเดี๋ยวตายเดี๋ยวตายไม่ได้ เฮ้ยเดี๋ยว มันคงได้เวลาแล้วสินะ เฮืออาอาเลือดอา อา แหมไม่ต้องกลัวตายแล้วตอนนี้แม่งกูเทพแล้ว กูเทพแล้วเว้ย เลือดกูเยอะกว่ามึงแล้ว มามาแลกกันครับว่าใครจะตายก่อนกัน มันต้องแบบนี้สิสนุกดีอย่างนี้เล่นเพลินๆดีเอาไว้ว่างๆมานั่งเล่นแก้เซ็งดีกว่านะครับตรงนี้แน่ๆไม่จบไม่จบแกสู้ฉันไม่ได้หรอกนะเลือดฉันเยอะกว่าแกยาฉันก็เยอะกว่าแกฉันเป็นอมตะแล้วตอนนี้ ไอเชียไปโอเคเติมเลือด โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โห นะสู้มันมันรู้มันรู้มันต้องทำยังไง มันรู้มันรู้ อืมแล้วไปแล้วไปใครจะตายก่อนกัน ไปฉันไม่มีวันตายแล้วล่ะเล่นอย่างนี้โอ้ยอด มันรู้มันรู้ นอนหลับไปมันไม่หลับเว้ยหลับไปแซ่เย่ เย่ชนะแล้วเย่ โอเคนะครับเคลียร์กันไปอีกแมปหนึ่งนะครับ ตื้อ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  เอาล่ะต่อกันเลยดีกว่ากำลังเริ่มมันมือแล้วช่วงนี้ มันมือมาจากที่แบบไม่ได้อะไรยังไงมานาน เนยจ้า อ้าวว่าไง โอเคด่านต่อไปเราต้องเจอกับใคร อาเชีย อืม อืม โอเคโอเค ระเบิดที่ซื้อมาไม่เคยได้ใช้เลยในอนาคตผมมั่นใจว่าอาจจะได้ใช้ครับเราจะยอมตายอยู่ไม่ได้นะครับเราต้องสู้ต่อไปเพื่ออนาคตอันสดใสของเรานะครับ นะจ๊ะเฮ้ยโอ้โห เร็วเข้าเร็วเข้าโอ้โห โอ้โห อืม อ๋อ คือเกาะก็ไม่เว้นมันน่าจะกัน damage ร้อยเปอร์เซ็นต์ไปเลยนะซื้อมาเยอะขนาดนี้ อ่าโอเค โอ้โห ไอตัวนี้นี่ ตามเอ่อตามความรู้สึกเก่าบอกว่าให้หนีครับอย่าไปสู้มัน เฮ้ยสู้ดีกว่ายิงทีเดียวตายกูสู้แล้ว <laughs> สู้แล้วเว้ยมันยิงกูยิงมึงทีเดียวตายกูสู้แล้วได้เวลาเอาคืนแล้ว อืมตอนเล่นเนื้อเรื่องหลักแม่งหนีอย่างเดียวเลยไม่กล้าสู้เลยเอ้ยเฮ้ยแต่สู้ไม่ไหวว่ะแม่งเยอะ เดี๋ยวแจ๊คตรงนี้โอ้โห เกิดระยะเผาขนน่ะอ๋อฮะ โอ้ไม่ไหวไม่ไหวไม่ไหว ไม่ไหวจริงๆเลยต้อง ใช้แรงตั้งแต่เริ่มเกมอย่างนี้อ่ะมันช่างเป็นแบบว่า อะไรที่ทำให้ข้าเสียศักดิ์ศรี ยิ่งหนักนะจ๊ะ เวลาแบบนี้นี่คิดถึงคุณเกนเดชายจังอยากให้มีเขามาช่วย cast เกมจริงๆแต่ช่างเขาครับตอนนี้นี่เขากำลังเอ่อไปเยี่ยมญาติอยู่นะครับ เขารู้สึกว่าเขาจะป่วยอยู่แต่ก็ช่างเขาครับตอนนี้ เราดูแลตัวเราเองดีกว่าอ้าว มันคือตัวอะไรกันแน่เจ้าพวกนี้มันไม่มีชื่อบอกด้วย มันไอ เฮ้ย ไรยังก็มีโอ้กูโคตรเกลียดมึงเลย อืมอืมไม่ต้องไปเขียนชื่อกู อืออือ อืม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  อืมอืมอ่ะติดมุมติดมุม เฮ้ยเฮ้ยกูไม่อยากเล่นใหม่ไม่อยากเล่นใหม่โอ้โหตอนเล่นนี่ตายไปหลายรอบเลย ไม่มีปืนกลเลยเหรอวะเหมือนภาคสามมาภาคสามมีปืนกลแน่แน่ มันเริ่มใช้วิชีวิชาวิชาเกียร์แล้วอย่าเขียนอย่าเขียนหยุด หยุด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  เออเออเอออือ เอ้ยอย่าอย่า อย่ากึ้ง โหลุ้นไหมลุ้นลุ้นลุ้น ไอ้ไรยังเงมิแกเป็นบอสที่น่าเกลียดมาก เออเอ้ยเข้าป้ามาแซ่โอ้โหเออน่าใกล้ถึงจุดจบไรยังเงมิบ๊ายบายเอาไว้เจอกันทีหลังนะจ๊ะ ไปฝึกมาใหม่ป้ายเออเออเย้ ชนะแล้วชนะแล้ว โอ้พอมันเขียนชื่อเราปุ๊บแม่งลุ้นจริงๆเลยนะครับตรงนี้อ้าวเหลืออีกสองด่านสู้ๆเว้ยเหลือว่าด่านเดียวแล้ววะ เดี๋ยวดูก่อนเดี๋ยวดูก่อน อ่ามาแล้วอย่าให้มันเสียเวลาฉันอ่าฮะ โอเค guys let's get it on เตรียมตัวให้พร้อมแน่นอนเราจะซื้อของเหมือนเดิม อ่าอ่าต้องอย่างนี้ต้องอย่างนี้เฮ้ย แย่แล้วเพิ่งนึกขึ้นได้ตอนนี้เรามีมาซามูเนะอยู่ในกำมือหรือเปล่าเนี่ย เพราะว่าในเนื้อเรื่องหลักเรามีจริงเนี่ยใน Free Battle เราอาจจะไม่มีเนี่ยเออเดี๋ยวต้องดูก่อนเดี๋ยวลองใช้มีดฟันดูก่อน มันอาจจะติดเอ่อแบบอาจจะเป็นการปลดล็อกความสามารถพิเศษมาจนถึงเอ่อโหมดลับด้วยก็ได้นี่โอ้โหเพิ่งจะมาเพิ่งจะมารู้ตัวตอนนี้เนี่ยว่าลองใช้ดูก็ไม่เสียหายนี่ โอเคกายอ้าวกดผิดเลยนะครับตรงนี้ขออภัยไอเชียไป อ้าวตาสุดท้ายแล้วนี่โหอะไรวะ เดี๋ยวดูได้มีมาซามูเนะหรือเปล่า อ่า เฮ้ยรู้สึกว่าจะมีว่ะเฮ้ยใช้ได้ใช้ได้ อ่ามีมาซามูเนะอยู่ไม่ต้องกลัวอะไรทั้งนั้น รู้สึกว่าถ้ามีมาซามูเนะนี่ถ้าฟันเรานี่มันจะแบบว่าเป็น เป็นไอ้เหลืองๆเมื่อกี้เนี่ยเห็นใช่ไหมครับนั่นแหละตอนนี้เรามีมาซามูเนะอยู่ในกำมือ นี่ไม่มีอะไรที่เราต้องกลัวอีกแล้วอ๋อ มาเข้าไปเลยไม่อยากสู้กับซิกมา เนี่ยจ๊ะอืม แปลเอือตอกเดียวไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บเว้ยเอือไม่เจ็บเว้ยไม่เจ็บไม่เจ็บครับ ข้าเป็นอมตะ บุรุษใดก็สังหารข้ามิได้ เนี่ย อ๋อต้องไปกดสวิตช์อีกอันหนึ่งอยู่ฝั่งข้างๆเราจะได้เจอกับตัวอะไรอ่ะอยากรู้จังเลยอ่ะอือเฮ้ยไม่ตายอือเออ ทำไมกันเกมนี้เนี่ยเขาเขียนรหัสให้เลือดของพวก monster นี่มันอยู่ที่เท่าไหร่บ้างเนี่ย เห็นไหมบางตัวก็โดนทีเดียวตายเลยนะบางตัวก็ต้องโดนหลายทีกว่าจะตายไม่เข้าใจอ่ะทั้งที่เป็นปืนชนิดเดียวกัน อ่าฮะเออ อ่าฮะ อ่าโอเคกาย โอเคนะไม่เป็นไรนะตรงนี้ เราจะได้เจอกับใครกันแน่อยากรู้จังอ๋อฮะ เฮือเฮือเฮือวิ่งไปวิ่งไป เอิญแกจะยอมแพ้อยู่ตรงนี้ไม่ได้นะไม่งั้นแกจะต้องโดนพวกเกนี่ลุมตุ๋ยตายนะจ๊ะ อ้าวเข้าประตูไปเลยเอิญใครรออยู่ข้างในบอกฉันมา ไม่มีใครเลยมีแต่พวกเกย์ใส่ชุดเกราะ นะจ๊ะอืม แบล่ เฮือแบล่ น่ะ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 ไอ้พวกนี้ดื้อดื้อดื้อ อ้าวเข้าลิฟต์ไป อ่าโอเค แล้วไงต่อตรงนี้ อืม อย่าบอกนะว่านี่มันทางหลอกเรา อ๋อใช่ต้องวาง ซี โฟ นี่ตรงนี้เงื่อนไขเฮ้ยวางไปแซ่ อ่าโอเคไก เฮ้ยข้างบนเผื่อต้องวางอีกนั่นไง วางอ่าฮะ อ่าฮะ อ๋อ อ๋อ เฮ้ย สุดยอดวิชานินจา ยิงทะลุประตู ไม่ทะลุเลยเว้ยไม่เป็นช่องว่างนี่ต้อง ยิงทะลุกำแพงอ่ะไปเผลอเก็บแรงเฮิร์บมาซะงั้นน่ะ อ้าวว่าไงเหลืออีกเปล่าหรือหมดแล้ว น่าจะหมดแล้วละมั้งโอเคไปแน่ รู้ตัวดีครับว่าจะต้องโผล่มาตอนไหนเฮ้ยเฮ้ยมันสู้มันสู้ มันรู้มันรู้มันรู้งานเจ้าพวกนี้ มีได้เลย อ้าวเข้าประตูไป ฮะ แล้วเราขาดจุดไหนอีกวะ เอื้อเอื้อ หนึ่ง เราขาดจุดไหนอีก บริเวณนี้แน่เลยนั่นไง ไม่น่าเชื่อว่าเราจะพลาดไปได้ เป็นไปได้ยังไงอ๋อเฮ้ยเฮ้ย ไม่ชอบเลยบั๊กเกมแบบนี้แต่ช่างมันครับมันต้องมีกันบ้างเกมพันนี้อือ เออ เนี่ยเป็นไง คนเขียนเกมนี่เขารู้งานซะด้วยว่าจะต้องเขียนให้ monster วิ่งไปวิ่งมาบริเวณไหนอะไรยังไง น่ะเจอใครเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้โหโผล่มานี่ไม่ถามเลย เอ้ย ไม่ใช่มาซามูเนะนี่นี่มันแค่ดาบกากาธรรมดา เออ ทำไม อืมอืม เออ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 มันกดหลบด้วยเป็นไงสู้สู้ตายสู้ตายฮะ สู้ตายอ่าอ่าเดอยู เดอยูอานี่เดยูอาเจอเดยูอาเข้าไป ไอ้ เซฟิลอสฉันก็ปราบมาแล้วคิดหรือว่า อย่างแกฉันจะสู้ไม่ได้อือ เฮ้ยเดี๋ยวจะว่าไปมาลองคิดดีๆที่นี่มีแต่พวกเกย์นี่ซึ่งพวกเกย์มันเกลียดผู้หญิงเข้าชะเข้าไส้แล้วอีนี่ทำไมถึงไม่โดนพวกเกย์ทรยศเนี่ยอยากรู้จังเลยอ่ะใครก็ได้ช่วยบอกให้ผมรู้หน่อยสินี่จ๊ะอ่าฮะ ใกล้ถึงจุดจบเราด้วยแหละแต่ไม่เป็นไรครับอืม อืม เอ้ยไม่เอาปืนช้าเกิน นี่สไตรเกอร์ เออกดผิดท่าไม่น่าเชื่อ เจ้าไปเผลอกด ดี ซี แฮะอ่ะไปไป ไปไปเตรียมตัวตายได้แล้วเออ เออเออตายสิอึดเหลือเกินนะแก ไม่เป็นไร อ่า อืมอืม ตายซะแซ่ เออ เออ เย้ ชนะแล้วรังแกผู้หญิงตัวเล็กๆเอิร์ธแกฉันเป็นสุภาพบุรุษจริงๆไหนเวจบหมดยัง ไม่ใช่ว่าพอเล่นจบหมดแล้วยังจะปลดล็อกอะไรแปลกๆออกมาอีกนะครับตรงนี้ อ้าวยังไงต่อ เราเข้าไปดูกันนิดนึงว่าจะมีอะไรแปลกๆโผล่มาอีกไหม เกมนี้ท่าทางจะจบยากนะเจีย อ๋อเข้าไป เตรียมตัวให้พร้อมแน่นอนเหมือนเดิมอ่าฮะ อ่ากดไปกดไป กดไป กดไป เหนื่อยแล้วเนี่ยนั่งกดมาต้องนานแล้ว นั่งกดมายี่สิบห้านาทีได้แล้วนะครับโดยประมาณนะจ๊ะ อ่าฮะไปกดไป เดี๋ยวจ๊ะ กดไปอีกทีนึง อ๋อ อ้าวหมดแล้วฮะกลับไปที่ไตเติ้ลก็คงจะอย่างนั้นแหละ เอาล่ะนะครับแล้วก็จบแล้ว To be continue เจอกัน part หน้าแล้วกันนะครับบ๊ายบาย